สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูเอกอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเอกจะมาสอนเรื่องการหารเกี่ยวกับความยาวค่ะ ในการหารเกี่ยวกับความยาวนะคะ เราจะใช้ความรู้เรื่องการหารสั้นเข้ามาช่วยค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า หกสิบสี่ และ หกสิบห้า แล้วทำไปพร้อมๆกันกับครูเลยนะคะ เรามาดูที่ข้อหนึ่ง หกสิบเซนติเมตร แปดมิลลิเมตร หารสี่จะเห็นว่าเราจะใช้หารสั้นในการหาคำตอบนะคะ แล้วเขาเขียนตัวตั้งและตัวหารเรียบร้อยแล้ว เราลองมาหาคำตอบกันเลยค่ะ วิธีการหารนะคะ ให้นักเรียนหารเหมือนหารสั้นปกติเลยค่ะ เริ่มหารจากข้างหน้าไปข้างหลังนะคะ สี่คูณอะไรใกล้เคียงกับหกที่สุด เพราะว่าไม่มีสี่ที่คูณอะไรแล้วได้เท่ากับหก เราจึงต้องหาจำนวนที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ หกลบสี่เหลือสอง สอง ครูจะเขียนไว้ข้างหน้าตัวเลขตัวต่อไปที่ครูจะหารก็คือเขียนไว้ข้างหน้าศูนย์นะคะ ก็จะกลายเป็นยี่สิบ สี่คูณอะไรได้ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบ ลบยี่สิบ เหลือศูนย์ แต่ก็ยังไม่จบนะคะ เพราะยังเหลือหน่วยมิลลิเมตรที่เรายังไม่ได้หาร นักเรียนก็หารปกติเลยค่ะ สี่คูณอะไรได้แปด สี่คูณสองเป็นแปด แปดลบแปดเหลือศูนย์ค่ะ หารเรียบร้อยครบทุกจำนวนแล้วนะคะ คำตอบที่ได้คือ สิบห้า เซนติเมตร สอง มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปมาดูที่ตัวอย่างข้อสองเลยนะคะ สามร้อยสิบห้า เมตร สี่สิบเก้า เซนติเมตร หารเจ็ด วิธีการเช่นเดิมค่ะ หารแบบหารสั้นเลย เริ่มหารไปทีละหลักนะคะ สอง ขอโทษทีค่ะ เจ็ด คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับสามที่สุดก็คือ เจ็ด คูณ ศูนย์ เป็น ศูนย์ สาม ลบ ศูนย์ เหลือ สาม สาม เขียนไว้ข้างหน้า ตัวเลขตัวต่อไปที่ครูจะหารก็คือ หนึ่ง นะคะ เป็น สามสิบเอ็ด เจ็ด คูณอะไรใกล้เคียงกับ สามสิบเอ็ด ที่สุด เจ็ด คูณ สี่ เป็น ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ด ลบ ยี่สิบแปด เหลือ สาม เขียน สาม ตัวที่เหลือไว้ข้างหน้าเลข ห้า ก็จะกลายเป็น สามสิบห้า เจ็ด คูณอะไรได้ สามสิบห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้า เราหาหน่วยเมตรเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ต่อไปดูเซนติเมตร เจ็ด คูณอะไรใกล้เคียงกับสี่ที่สุด เจ็ด คูณศูนย์เป็นศูนย์ สี่ลบศูนย์เหลือสี่ จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ แต่ครูจะเขียนให้นักเรียนรู้ไว้อ่ะ เป็น สี่สิบเก้า เจ็ด คูณเจ็ด เป็น สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า ลบกันเหลือ ศูนย์ ดังนั้นข้อสองตอบ สี่สิบห้า เมตร เจ็ด เซนติเมตร นั่นเองค่ะ อันนี้คือตัวอย่างในหน้า หกสิบสี่ นักเรียนจะเห็นว่ามันสามารถหารไปได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูหน้า หกสิบห้า นะคะ ข้อที่เจ็ด และข้อที่แปด ครูจะทำให้ดูอีกสองข้อ เรามาดูกันนะคะ อ่ะ ดูข้อที่เจ็ดค่ะ เก้าสิบห้า เซนติเมตร สอง มิลลิเมตร หารสอง ทีนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย หารไปที่ละหลัก สอง คูณอะไรใกล้เคียงกับเก้าที่สุด สอง คูณสี่ เป็นแปด เก้า ลบแปด เหลือหนึ่ง เขียนหนึ่งไว้ข้างหน้าตัวเลขตัวต่อไปที่เราจะหาร ก็จะกลายเป็น สิบห้า สอง คูณอะไรใกล้เคียงกับ สิบห้า ที่สุด สอง คูณเจ็ด เป็น สิบสี่ สิบห้า ลบสิบสี่ เหลือหนึ่ง ทีนี้หนึ่งที่มันเหลือเราจะไว้ที่ไหน ไม่ต้อง ไม่ต้องเครียดเลยนะคะ ข้อนี้หนึ่งที่เหลือก็มาไว้ข้างหน้าตัวเลขตัวต่อไปที่เราจะหารก็คือเลขสองในหน่วยมิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ก็จะกลายเป็น สิบสอง สอง คูณอะไรได้ สิบสอง สอง คูณหก เป็น สิบสอง สิบสอง ลบสิบสอง เหลือ ศูนย์ ดังนั้นข้อที่เจ็ดตอบ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร หก มิลลิเมตร นั่นเองค่ะ เพื่อความแม่นยำเรามาดูตัวอย่างในข้อที่แปดอีกหนึ่งข้อนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เมตร สิบห้า เซนติเมตร หารห้า เริ่มหารเลยนะคะ คราวนี้ครูจะลองหารสองหลักพร้อมกันทีเดียวนะคะ เพราะว่าห้าคูณอะไรก็ไม่ได้เท่ากับหนึ่ง คูณศูนย์ใกล้เคียงกับหนึ่งที่สุด ครูจะข้ามตรงนี้ไปเลย เอาหนึ่งมาเขียนข้างหน้าเลขแปดกลายเป็นสิบแปด ครูจะหารสองหลักนี้พร้อมกันนะคะ ห้าคูณอะไรใกล้เคียงกับสิบแปดที่สุด ห้าคูณสาม แต่สามที่นักเรียนคูณเนี่ย นักเรียนอย่าลืมนะคะ มันต้องอยู่ที่หลักตรงไหน ต้องอยู่ที่หลักสิบของหน่วยเมตรนะคะ ไม่ใช่หลักร้อยนะ ห้า สามสิบห้า สิบแปด ลบสิบห้า เหลือสาม เขียนสามไว้ข้างหน้า เลขสามที่เราจะหารต่อนะคะ จะกลายเป็น สามสิบสาม ห้า คูณอะไรใกล้เคียงกับ สามสิบสาม ที่สุด ห้า คูณหก เป็น สามสิบ สามสิบสาม ลบสามสิบ เหลือสาม เขียนสามไว้ข้างหน้าตัวเลขตัวต่อไปที่เราจะหาร ก็คือไว้ข้างหน้าเลขหนึ่ง จะกลายเป็น สามสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ หารต่อแบบธรรมดา ธรรมดาเลยนะคะ ห้า คูณอะไรใกล้เคียงกับ สามสิบหก เอ่อ สามสิบเอ็ด โทษทีนะคะ ห้า คูณหก เป็น ส มสิบ สามสิบเอ็ด ลบ สามสิบ เหลือ หนึ่ง หนึ่ง เขียนไว้ข้างหน้าเลขห้า ก็จะกลายเป็น สิบห้า ห้า คูณ สาม เป็น สิบห้า สิบห้า ลบ สิบห้า เหลือ ศูนย์ ดังนั้นหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อที่แปดตอบ สามสิบหก เมตร หกสิบสาม เซนติเมตร เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนในหน้า หกสิบสี่ และ หกสิบห้า ข้อที่เหลือนะคะ ครูอยากจะให้นักเรียนลองฝึกทำด้วยตนเอง ถ้าทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูป แล้วส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้ครูขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ